สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI เก้าสิบ ครับ บริษัทดองกิประเทศไทยจำกัดร้านค้าอันดับหนึ่งด้านสินค้าประเภทของใช้และอาหารคุณภาพดีนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ในเครือบริษัทแพนแปซิฟิกอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด เดินหน้าขยายสาขาใหม่อย่างต่อเนื่อง พร้อมเปิดตัวดองดองดองกิ สาขาที่ ห้า สาขาซีคอนบางแค ซึ่งเป็นสาขาแรกของกรุงเทพฝั่งตะวันตกอย่างเป็นทางการ ชูคอนเซปต์ Real ดองกิให้บรรยากาศเหมือนเดินดองกิโฮเต้ประเทศญี่ปุ่น โดยถ่ายทอดและส่งต่อเสน่ห์ในด้านอาหารตลอดจนวัฒนธรรมผ่าน Happiness for All from Japan ที่สะท้อนความเป็นญี่ปุ่นอย่างครบวงจร เพื่อยกระดับการช้อปปิ้ง hangout และเป็น food destination ในสไตล์ญี่ปุ่น ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัว โดยไม่ต้องเดินทางเข้าเมือง พร้อมเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ ณ ชั้นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค
はい、えーと、シーコンバンケはバンコクから西側になります。で、我々いち号店がトンロー店になりますので、えーまあ、バンコクを越えて、えー、西側のお客様が来なければならないので、西側に早く作りたい、まあ、そういう思いを持っていましたら、あの、カティアさん、シーコンのオーナーがいらっしゃいましたので、ちょうど話があって、出店に至りました。
เนื่องจากทางซีคอนบางแคนะคะ อยู่มีทิศยุทธศาสตร์อยู่ตรงทิศตะวันตกค่ะ และร้านสาขาแรกของเราอะค่ะ อยู่ทิศเอ่ออยู่ในตรงกลางทองหล่อนะคะ ก็เลยอะค่ะ เหมือนกับว่าทางลูกค้าทางฝั่งทิศตะวันตกอะค่ะ ก็จะไม่สามารถเดินทางมาเอ่อที่ทองหล่อได้ง่ายค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะเปิด option ตรงนี้อะค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเอ่อได้ได้ได้สามารถเข้าถึงร้านเราได้ โดยที่เราได้เจอกับคุณกติยะค่ะ ที่เป็นเอ่อเอ่อ社長เป็น ซี โอ อี ของซีคอนบางแคค่ะ แล้วก็ได้ร่วมเปิดร้านในครั้งนี้ค่ะ
はい、あの、シーコンバンケ店のコンセプトは、日本のドンキ、あの、ピュアドンキという形で、純粋なドンドン、あの、日本のドンキに、あの、イメージを近づけました。
ค่ะ มีการตกแต่งครั้งนี้นะคะ มีการตกแต่งให้เหมือนกับเอ่อดองกี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ ให้ได้มากที่สุดค่ะ ค่ะ เป็นเอ่อ real real ดองกี้ค่ะ ให้เหมือนกับตัวของดองกี้โฮเต้ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
シーコンバンケ店の特徴といたしましては、あの、お惣菜に力を入れています。で、お惣菜は今まで、えー、幸福というシリーズのお惣菜に加えて、あの、魚浜というお魚の惣菜、そして肉の惣菜を加えております。
จุดเด่นของร้านเราที่สาขานี้นะคะ ก็คือจะเน้นวัตถุดิบค่ะที่มีความสดใหม่อย่างเช่นเอ่อเป็นพวกเนื้อหรือปลาค่ะ ค่ะ ก็จะเน้นตรงจุดนี้ให้เป็นจุดเด่นค่ะ
で、もう一つ、あのスイーツにも力を入れておりまして、日本のフルーツをたくさん使った新しいスイーツをたくさんご用意しております。
ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับสาขานี้ที่เราเปิดอะค่ะก็จะเป็นในส่วนของขนมหวานค่ะเราก็คือจะรวมพวกอ่าผลไม้ญี่ปุ่นอะค่ะให้มันแบบว่ามีจุดเด่นขึ้นมาว่าเป็นขนมประเภทแบบอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับก็ศูนย์การค้าเนี่ยก็ต้องการผู้เช่าหรือผู้ประกอบการที่ดีๆนะครับ ซึ่งเราก็ได้ร่วมมือกันมาที่ศรีนครินทร์เนี่ยเราก็ ทราบอย่างดีว่าเออเป็น เขาเรียกว่า anchor tenant นะครับที่ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รีรอและก็รีบเลยที่จะชวนดองกิมาลงที่ ซีคอนบางแคนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีความ ร่วมมือกันอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็น relationship ที่ดีกับ มิสเตอร์ชิมานุกินะครับ แล้วก็กลุ่มดองกิทีมดองกิทั้งหมด รวมทั้งก็ผู้ใหญ่ของ ที โอ เอ ด้วยนะครับ ก็มีความ สัมพันธ์ที่ดีกันนะครับทำงานกันได้อย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ลังเลที่จะเชิญดองกิมาเปิดที่ซีคอนบางแคครับ ซีคอนบางแคเนี่ยฝั่งธนเนี่ยลูกค้าจะหลากหลายนะครับ มีตั้งแต่ Family ครอบครัวดั้งเดิมที่อยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็มี Family ใหม่ที่เพิ่งมาเป็นเอ่อ Resident เพราะว่า อ่าเพราะว่าเป็นเป็นเป็นที่ที่ถนน ตัดใหม่นะครับที่เปิดกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย นอกจากนอกจากนั้นเนี่ย รอบๆซีคอนบางแคเนี่ยก็มีคอนโดมิเนียม ที่ติดตามรถไฟฟ้าแล้วก็ติดตามซีคอนบางแคเนี่ยนะครับมาเปิดกันเยอะ เราก็มีถนนหนทางที่ดีทางเข้าที่ดีที่จอดรถที่ดีนะครับ ก็มั่นใจว่าลูกค้ากลุ่มนี้จะมาใช้บริการที่นี่ สิ่งที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยขั้นแรกเลยเนี่ยเราก็คาดว่าดองกิเนี่ยจะมียอดขายที่ดีนะครับ เพราะว่าเราชวนใครมาเปิดเราก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จนะครับ อันที่สองก็คือว่าเราก็จะได้ดองกิที่เป็น magnet นะฮะที่ดีทำให้ลูกค้าซีคอนบางแคนี่มีมากขึ้น แล้วอันที่สามเนี่ยเนื่องจากเป็นสินค้าที่เป็น Japanese นะครับ ซึ่งก็คนไทยในหมู่คนไทยก็ถือว่าเป็นพรีเมียม เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นการที่ได้ Image ที่ดีเพิ่มขึ้นด้วย